ถ้าเข้าใจแล้วไม่ต้องจด เสียเวลา เสียเวลาเปล่า เข้าใจแล้วว่าอนามัยการเจริญพันธุ์เนี่ยการความสมบูรณ์ของหญิงและชายเนี่ย ซึ่ง ตามบรรพบุรุษเผ่าพันธุ์ สืบทอดสืบเนื่องกันมาทั้ง กายใจ อารมณ์สังคมสติปัญญาและจิตวิญญาณ ความรู้สึกนึกคิด เมื่อกี้ครูบอกไอ้ข้างซ้ายข้างขวา ข้างกลางข้างหน้าข้างหลังนั่งซึมซึม ไม่มีความรู้สึก ไม่มีความคิด ไม่มีจิตวิญญาณ อ่ะทีนี้มาดูว่า เราเนี่ยเข้าวัยที่สู่อนามัยเจริญพันธุ์ยัง ตอบ เรา นักเรียนชั้นม หนึ่งเข้าสู่อนามัยเจริญพันธุ์หรือยัง เข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าตั้งแต่ตอนไหน ตั้งแต่เกิด ใช่ไหมอนามัยตั้งแต่เกิดจน ตั้งแต่เกิดจนไหน จนตายถูกต้อง อ่าดูซิว่า ตรงนี้เราถึงจุดนี้หรือยัง นักเรียนมองดูตัวเองแล้วถามว่าถึงจุดนี้หรือยังคือพัฒนาการทาง เพศอย่างสมบูรณ์หรือยัง ตอบได้ไหม ถ้าตอบได้ คนนั้นจะต้องมีความสมบูรณ์ทาง เพศ อ่ะทีนี้ให้นักเรียนตอบตัวเองให้ได้นะ ผู้ชาย มีการเคลื่อน อสุจิหรือยัง อ่าแล้วแสดงว่าข้อนี้มีไหม ข้อนี้มีไหม มีไหม ผู้หญิงไม่ต้องตอบ ผู้ถามผู้ชายว่าถ้ามีการเคลื่อนอสุจิแล้วแสดงว่าข้อนี้มีพัฒนาการทางเพศหรือยัง มีแล้วผู้หญิงถามผู้หญิงมั่ง ผู้ชายไม่ต้องตอบ ผู้หญิงมีประจำเดือนหรือยัง มีแล้วก็ไม่มีมีแล้วก็ไม่มีถ้ามีแสดงว่าข้อนี้มีการพัฒนาการทางเพศหรือยัง มีแล้วโอเคผ่าน มีความพึงพอใจทางเพศหรือไม่ ผู้ชายตอบ ผู้ชายตอบ พึงพอใจกับความเป็นผู้ชายของตัวเองหรือไม่ อ่าผู้ชายตอบแล้วพึงพอใจ ผู้หญิงมีความพึงพอใจต่อเพศ ของตนเองขณะนี้หรือไม่ เฮ้ยเฮ้ยแปลกแล้ว นัดกันตอบอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่เป็นจริงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทงโทษเอง <coughs> ผู้หญิงขณะนี้มีความภูมิใจความเป็นผู้หญิงของตนเองหรือไม่ เพราะอะไร อ่ะ อ่าเดี๋ยวผู้หญิงต้องไป ตัดผม เหมือนผู้ชาย ผู้หญิงต้องถอดกระโปรงออกไปใส่กางเกง แล้วก็ แล้วก็ผู้หญิงต้องไปพบ แพทย์เพื่อเปลี่ยนเพศของตัวเอง อ่าต้องพึงพอใจนะครับต้องพึงพอใจตนเอง สามมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ผ่านผ่านแม่อธิบาย ข้อนี้แม่อธิบายผ่านเลยไม่ ค่านิยมเรายังไม่มีในวัยนี้ได้รับตรวจสุขภาพ ระหว่างตั้งครรภ์ไม่มีผ่าน มีศักยภาพการมีบุตรไม่มีผ่าน ชายหญิง โอเคถือว่าใช้ได้ มัน มันมากกว่าห้าห้าข้อนี้มันทุกเรื่องสารพัด สารพัดสารเพคำว่า อนามัยเจริญพันธุ์ก็ทุกเรื่อง ชีวิตเราเกี่ยวข้องอะไรบ้าง ชีวิตเราเกี่ยวข้องอะไรบ้าง มันก็ทุกเรื่อง นะทุกเรื่อง จดเป็นตัวอย่าง จดเป็นตัวอย่าง อ่าทีนี้นะ นักเรียนเรียนรู้ในเรื่องของการปรับตัวทางเพศเนี่ยให้รู้อะไร ให้รู้อะไร รู้การพัฒนาของตัวเราเองแล้วรู้คนอื่นไหม ผู้หญิงรู้ของผู้ชายไหม รู้แล้วผู้ชายรู้ของผู้หญิงไหม อ่า รู้การพัฒนาเพราะฉะนั้น นักเรียนคนไหนที่มีการพัฒนาการทางเพศแล้วแสดงว่าวุฒิภาวะทางเพศพร้อมแล้วนะผู้ชายจะมีการเคลื่อนอสุจิผู้หญิงจะมีประจำเดือน นะแล้วก็ เราต้องเรียนรู้สุขปฏิบัติ สุขปฏิบัติต่างๆนะแล้วก็เราก็ปฏิบัติให้เป็นนิสัย นะ ก็คงพบกันในสัปดาห์หน้า